โอ้โห เฮ้ย อะไรวะ ชื่ออะไรวะ เอ้ลูกกี้
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Runner นะครับ จะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวก่อเหล็ก พี วี พี นะ ใครที่ชอบเล่นเนี่ยก็สามารถลองมาโหลดเล่นกันได้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของการเปิดคลิปเนี่ยผมขอเปลี่ยนสไตล์การเปิดนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็เป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนพวกปักมงปักหมุดให้ดูนะครับ ก็ในการ เอ่อในส่วนของโปรโมชั่นโทษที ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีพวกกล่องพร้อมยิงนะครับ เติมแค่ ห้าสิบ บาทเนี่ยก็สามารถได้รับเป็นของต่างๆ นานาเนี่ยเยอะแยะหมดเลยนะครับ เช่นกล่องอัค กล่องฟาร์มานะครับ แล้วก็กล่องสุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูด้วยนะสำหรับกล่องนี้นะครับ แล้วก็ตัวละครเนี่ยจะมี สอง ตัวด้วยกันนะครับ จะมีตัว สามร้อย กับตัว ห้าร้อย นะครับผม ประมาณนี้ในส่วนของรูปโปรโมชั่น แล้วก็กล่องสุ่มนะครับ ก็จะมี normal rare แล้วก็ mythic นะครับผม ประมาณนี้นะในส่วนของกล่อง แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เอ่อ การเช่าตัวละครและเช่าดาวนะครับ นี่นะ ก็เช่าดาวเนี่ยก็จะมี เอ่อ สามสิบ วันได้สาม เอ่อ สามสิบ บาทได้ สาม วันนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวละครเนี่ย สิบ บาทได้ หนึ่ง วันนะ ก็คือถูกๆไปเลยนะครับ สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ใครที่งบน้อยเนี่ยลองเช่าดาวกับเช่าตัวละครดูนะครับผม แค่ สี่สิบ บาทก็ได้ไปแล้วนะครับผม ทั้งดาวทั้งตัวละครเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ เอ่อ โปรโมชั่นและรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปเปิดกล่องให้ดูแล้วกัน แล้วก็ในส่วนการเปิดกล่องนะครับ ผมขออีกนิดนึงนะ จะเป็นกล่องสุ่มสไนแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นพวกสไนพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะได้ เอส วี ดี นะ เออ เอ็ม หนึ่ง กระบอกหนึ่ง ก็น่าจะดีสุดแล้วมั้ง เอ็ม หนึ่ง โอเค กล่องสไนเราผ่านไปนะครับ มา อุ๊ย อย่าทิ้ง อันนี้เป็นกล่องแรนะ สิบกล่อง ห้าสิบบาทนะครับ ก็ได้เป็นพวกตู้ พวกของอะไรพวกนี้นะครับ เห็นไหม ความถึกมีบอกไหม มีบอกนะครับ ฝั่งขวาล่างนะครับผม ประมาณนี้ สำหรับ เอ่อ ของ เอ่อ ของแรเนาะ เดี๋ยวผมเปิดให้หมดแล้วกันนะ มีตู้อยู่สองใบ เพิ่ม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  ยูนิคอร์นนี่น่าจะถึกอยู่ ถึกห้าห้าเหรอ ไอของพวกนี้น่าจะไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะครับ อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้ ของแรสุดน่าจะเป็นพวกสโนว์สไนเลยนะ แต่เราไม่ได้เลย <laughs> ประมาณนี้นะครับ สำหรับการเปิดกล่องนะ เดี๋ยวเราไปล่าสตรีมมงสตรีมเมอร์ให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย การล่ากูร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ย
ทรยศพี่เหรอน้อง
<laughs> เดี๋ยวรอเขาลงมานะครับ นี่ไงเจอละ ลาเฟิร์น
เฮ้ยฮัลโหลเพื่อนกูมาแล้วเนี่ย
เฮ้ย เด็กกู อุ้ย
ไปเลยจ้าแม่สาวน้อย
เสียงน่ารักเกิน
กูเจอ
เฮ้ย มึงอย่าแย่ง เฮ้ย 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 ใครโหดสุดคนนั้นเอา
อนุกูเต็มเลย
เอ้ย ตั้งใจเว้ย เฮ้ย มาสองคลิปเลย
ตั้งใจทำคลิป
หยอก
โอ้ย
อะไรครับ อะไรครับ
เจอตัวกูเจอตัวกูเจอตัวหนูหนูไม่
ไม่มีนะครับ มาดิเต็ม
กูเจอ
มา
สวยฮะมา
แตกไปดิโง่ <laughs> ผมไม่ล่าแล้วโกจงโกโจอ่ะ เอาแต่ลาเฟิร์นเว้ย ลาเฟิร์นเท่านั้นเว้ย
มึงจะไปจิ้มลาเฟิร์นกูเหรอฮะ
อุ้ยกระจอกบอกเก่งเหี้ย
ลาเฟิร์นเท่านั้นเว้ย โอ้ลาเฟิร์นตี้เราเอ้ยเอาลาเฟิร์นออก
ลาเฟิร์นกูเก็บว่ะเฮ้ย
เอาลาเฟิร์นออก
เคยตั้งใจทำคลิปนะฮัลโหล
แตกไป แตกไอ้สัตว์เฮ้ยเอาลาเฟิร์นออกเฮ้ย ไอ้โกโจผมตีด้วยโกโจ โกโจผมตีด้วย
ที่กูบอกเลยอยากอยากให้อาซินะได้ยิงลาเฟิร์นมันจะได้ไม่ได้คลิปไง
ไอ้อ้วนอ้วนผิวอ้วนผิวผมตีด้วยอ้วนผิว
อะไร
เออเอาผมเอาตีด้วยผมอยากยิงสวยผม
กดออกตี้มาดิกดออกตี้มาดิ
ออกแล้วออกแล้วรอก่อน
เอาเฮ้ยลาเฟิร์นพิตี้อะได้เลย
เฮ้ยมึงจะตั้งตัวเป็นศัตรูกูเหรอ
เอาเฮ้ย
เอาเพื่อนเอาอาซินะนี่วะ
ไปละ อย่ายิงอย่ายิงเฮ้ย
ไหนลาเฟิร์นอยู่ไหน
เขาอยู่นี่ไอ้อ้วนไอ้อ้วนอ้วนอ้วนมานี่
โอ้ยตะลุง
อยู่
อะไร
แก่
อยู่นี่อยู่บักเก็ตบักเก็ต
โอ้ยตอนนี้เนี่ยตะลุงแก่เต็มเลยเนี่ยโคตรโคตรลูกจิต
เคเคเคนัดกู
ตีตีมาตีมาตีมา
อ่ะไม่ชอบเลย
กูล่ากูล่าอย่างเดียว
มึงมึงบอกกูลุงแก่ไอ้สัตว์มึงถามลาเฟิร์นกับแม่อายุเท่าไหร่นู่นไอ้โจโจ้หัวตี
ตีมาดิ ตีมา
เหี้ยตะลุง
เออ
ตีแล้ว
แก่เต็มเลย
ไปโดนโดนโดนเอาคลิป
อย่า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 
กูสงสารเลย
ไปเอาคลิปไปเอาคลิปดิโอ้ยไปยิงเขายังไม่ตาย
ไหนดับเลย
เฮ้ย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 อะไร โอ้โห
ได้คลิปแล้วเว้ยสวยสวยสวยอ้วนสวย
ไว้ครับสวยสวยขอบคุณได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่มีอ้วนเท่ากับไม่มีคลิป highlight แค่นั้น
จริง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 
ชงคลิปขนาดนี้ต้องไปเปิดร้านกาแฟแล้วไอ้สัตว์
เอา
เอ้ย
เล่นมุกซะแล้ว
มึงมึงมึงจิ้มลาเฟิร์นกูเหรอฮะมึงทรยศเหรอ
ข้างหน้าเรา เฮ้ยใครยิงหลังกูวะ
สวยสวย
โอ้กูแตกเลยไอ้เหี้ย ไอ้ที่ผมไม่ได้เล่นก่อเหล็กนานนะไม่ได้แบบเชิงหนาขนาดนั้นแล้วตอนนี้
อุ้ย
ขอยาวๆไปเลยรันยาวๆนะครับ
กระจอกบอกเก่ง
อ่อนให้ก่อน กูล่าต่อเลย
อ้าวเฮ้ยมึงมึงจะได้ highlight อันเดียวเหรอ
เออเอ้ยเฮ้ยกูเจอเป้าหมาย
อาซึนะ ตัดคลิปกับยิงลาเฟิร์นอันเดียวแล้วก็ตายฮะเนี่ยไม่ไม่ไม่
กูเจอเป้าหมาย
work แล้วไม่ work แล้ว
ไม่เอาไม่เอาจะเอาแต่เขาเนี่ยแหละ ก็เขาคือหนึ่งในใจผม
เฮ้ยฮัลโหล
อ่ะฮะ
เอา
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนในที่ภารกิจปกป้องลาเฟิร์นเว้ย
อ้าวภารกิจ
นี่ไงได้แล้วเว้ย
เฮ้ยอะไรวะ ชื่ออะไรวะ
อ้าวเฮ้ยตายอีกหนึ่งสวย
มึงปกป้องเหรอยากหน่อย
ไอ้เชี่ยมึงมึงจิ้มลาเฟิร์นกูเหรอฮะฮะ
ผมปกป้องได้คนเดียวครับ ห้ามนะครับ
อุ้ย
<laughs> อะไรวะยี่โคตรเสียวเลยวันนี้
เงิน ไปไอ้ทรยศไอ้ห่า
เอา มันก็ต้องมีกันบ้าง
ผมขออนุญาต
ตายนะสัตว์บอกเลยเฮ้ย
เรามันจะมีมุมมืดของตัวเองเสมอ
ไปไหนอ่ะไอ้หนูฮะ
เอา
ผมขออนุญาตไม่สนใจนะเพราะว่าผมเล่นเล่นเหนืออยู่แล้ว
บอกเลย แตกสองโอ้โหไอ้เหี้ยได้แค่สองตัวเองว่ะไม่เป็นไร
เข้าใจปะ
ภารกิจล่าลาเฟิร์นด้วย
โอ้ยสัตว์ชั่ว
ขอหิวหิวหน่อยนะครับทุกคนวันนี้
กูผิดอะไร
เสื้อผู้หญิง
ทุกอย่างให้มีความ
โอ้เขาไปเลยว่ะเฮ้ยเขาไปไหนวะเฮ้ย
อ้าว เขาเกิดเมื่อกี้แล้วแอดมินดึงไปไหนไม่รู้เขาไปองค์การรักพิทักษ์หมู่แล้ว
อ๋อ เอาแอดมินทำอะไรเฮ้ย โอ้ ทำอย่างงี้ไม่สวยงามเลยว่ะ
ไม่เป็นไรเฮ้ยมึงใครเนี่ย
กูช่วยแล้วเพื่อน
ดีมากครับดี
ดีดีกูเป็นองครักษ์ให้มึงไปหาพากูไปหาลาเฟิร์นดิ
อ้าวไอ้เหี้ยหีด้วยไอ้ไม่ใช่เพื่อนด้วย
เอาฮะ อะไรวะไอ้เชี่ยอ้วน
จากการคาดเดาของอ้วนอ้วนคิดว่าน่าจะอยู่ในกรง
จริง ไหนวะ กงอะไรอะกงหมา
มันบัก
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วตามกูมาตามกูมาตามกูมาหลังเขาเว้ย
กรงให้โอ้ลาเฟิร์นน่ารัก
หลังเขาเว้ย
แล้วมาลาก
ไปไป
เจอกู
ซ้าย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 
เอาให้โดนเอาให้โดนขออยู่ขออยู่เอ้ย ตั้งไอวอให้ตั้งไอวอให้
เฮ้ยไม่ work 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 ถอยถอยกำลังถอยกำลัง
ไม่ work แล้วไอ้เอากูไปด้วย
เออมึงตั้งโล่อะไรเนี่ย
อาเฟิร์นไม่ต้องเป็นห่วงไอ้พวกเหี้ยนี่เดี๋ยวพี่จัดการให้หนู
อุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
หรือเราจะ
ไอ้เหี้ยเขามีองครักษ์ว่ะ
ของรัก ผี
เขามีองครักษ์
ไปมาเก็ตเปล่าไปมาเก็ตหรือ
รู้สึก
มาดิ
เปล่า
เออมาเก็ตเป้าไอ้หนู
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
งดยิดอยากจัดเซตใหม่
อุ้ยโหหลังมาเพียบเลย
นี่มีสไนด้วยเหรอวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมองครักษ์มีนักขี่เยอะจังอะ
ไอ้ธรรมดาเลยน้องหีคือคุณผู้แบบ
ถึง
หาหา
หี
เวลา
หาหา
คุณภาพเหี้ย
จะลวกที
เอาไอ้ยี่นี่พูด ไม่ไม่ไม่ work ไม่ work ไม่ work
ไอ้นะเอามันเอานี่นี่นี่หน้าหน้าหน้า
เอ้ยติดอะไรวะไอ้มันติดอะไรวะไอ้เหี้ยองครักษ์เขาเยอะจริง ขอขออีกสักรอบนะครับ
มาดิ
ไอ้ตัวผีกูอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อุ้ย เฮ้ยองครักษ์เขาเยอะว่ะต้องต้องเปลี่ยนแผนละ
ตาย
เปลี่ยนแผนละ
โอ้ไอ้เหี้ยบอกเลย
เอาจริงแล้วตอนเนี้ย ไม่ติดเล่นแล้วครับ
ถ้าไม่ใช่นี่
จังหวะนี้เราต้องหาไล่ยิงนะครับ พวกไก่กุ๊กก่อน
บอกเลยใครไม่ได้ซ้อมมาร์คคือบอกเลยว่ายังไม่มีใครไหวกูทน
ไม่มีพวกไอ้พวกกูจะท้อ <laughs> เจอกูแน่สัตว์กูบอกเลย เอ้าไอ้เหี้ย
ตาย
ไอ้เหี้ยมันดักว่ะ โอ้ข้างหน้าข้างหลังยิงหมดกูบอกเลย งานนี้กูอยู่ยาก
มันเป็นโกงแบบนั้น
จริง เหี้ยแรงด้วยแบบ
โอ้
เล่นไงอะ
โอ้
กูเห็นมันยิงเส้น
งานนี้กูอยู่ยากจริง
กูกูไม่งั้นกูแพ้เพราะแพ้เพราะเนี่ย
โอ้ โอ้
แต่
เฮ้ยใครมา
ไอ้เหี้ยขอตัดไปก่อนแล้วกันนะ โอ้ยเหี้ยมันทั้งหน้าทั้งหลังทั้ง what the fuck
คือคือผมไม่ได้ยิงนะพี่อย่าโทษผมขอร้อง อย่าโจอย่ายิง
เฮ้ยหน้ามึงเจอเลยเจอเลยนี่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 ซ้ายมือ
โหบังเกอร์เป็นชัด
ไม่รอด กูบอกเลยไม่รอด
รอดอะแปลก
บนหัวเราตัวนึงบนหัวเราตัวนึงจากฝั่งเสียงตีนละ
เกิดรอดที่อาซึนะต้องปิดช่องแล้ว
ลาเฟิร์นลาเฟิร์นจ๋ามาตึกดีกว่าหนู
เฮ้ยผมเพื่อนผมผมผมนำคุณตาม ไอ้ไอ้โก แกแม่งนี่แก
สวยสวย เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
นั่นน่ะดิทำไมยิงไม่โดนอ่ะ
เฮ้ยเขาไปไหนอะเฮ้ยหาดิ สวยเพื่อนสวย
มาแดงมาแดง
หน้าเราตัวนึง หาเจอละ เฮ้ยกูไม่อยากล่าพวกมึงเฮ้ยไอ้ผู้ไอ้ชายฉกรรจ์ อยากล่าผู้หญิงเว้ย
โอ้โหอ้วนชงให้คนเข้ม
แตกสองไปดิ
โอ้อ้วนชงเข้มจัด
สวยสวยสวย
อะไรต้องมาแล้ว
มาทุกอย่าง
สวยสวยหนึ่งสองสามสวยสไนกูสไนกู
ชื่อชื่อคลิปจับมืออ้วนผิวล่าสตรีมเมอร์สุดสวย
เฮ้ย โอ้ย <laughs> สวยสวยสวย เออ เฮ้ยแต่เขาอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยมึงช่วยหาดิ
กูก็ไม่รู้กูไม่เห็นแม้แต่ปลายอ๋อนี่ไงนี่นี่นี่หลังอู้หลังอู้หลังอู้
ไหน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  หลังอู้หลังอู้หลังอู้
หลังอู้หลังอู้กูเห็นกูเห็นเป้าหมาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า เฮ้ยมันใครตั้งโล่ไว้ไอ้เหี้ย
หลังอู้หลังอู้หลังอู้เฮ้ยอยู่นะคอยอยู่นะคอย
สวยอ้วนสวย
ไม่ได้อะ เห็นอยู่ข้างกำแพงข้างกำแพง อ้าวอะไรอ่ะได้ด้วยเหรอ
อ้วนสวยอ้วน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้โอ้ยไอ้เหี้ยขอคำคมก็ดีไอ้เหี้ย
คำคมมาคำคมมา
ไม่ไม่จะตาย
คำจัด
<laughs>
โอ้โหแล้วพี่โกโจกูเงียบไงเฮีย
เอา
คือคือมาเข้ม
อ่าพาไปเขา
มา
โกโจไม่
โดนอยู่เขาฉายแสงไม่ออก
เข้มไง มาเข้มไงเฮียแต่พี่คุณผ่านมาเยอะแล้วพี่พี่เควันเคผ่านมาเยอะแล้วจบ
โกโจไม่มีบทด้วยวะ
มีใครไหว
ไอ้จากการคาดเดาเขาน่าจะเกิดหลังเราเฮ้ยมึงใครเนี่ย
ข้างหน้ามึงอะ
กูเข้าบ้านแดงก่อนแล้วเอ้ย
อยู่ข้างหน้ามึงเฮียโง่
บ้านบ้านบ้าน
โอ้โหใครมันยิงอะไรนักหนาเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โห what the fuck เฮ้ยกูเจอเขาแล้วมาถึงก็เจอเลย แตก แตกสอง สวย อย่าตายอะสินะ โอ้ยเชี่ยนั่นไปไกลเกินกูไปไงเนี่ย
ไอ้เปิดทางให้เดี๋ยวเปิดทางให้
เปิดทางไงวะเพื่อน ไอ้อ้วนผิว โอ้มันจะยิงกูทำไมไกลๆนะกูถามจริงเลยไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วนะเฮ้ย โอ้จะยิงกูทำไมวะไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ลาเฟิร์นเว้ย เฮ้ยอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส เอาหาต่อเลยหาต่อเลยงานนี้ เออ เราต้องหานะครับตอนนี้ผมว่าน่าจะอยู่หลังเขา แต่บ้านแดงเนี่ยเจอกูก่อนเลยกูไม่ไหวกับมันละ มันยิงกูบ่อยใช่ปะ แตกหนึ่ง แตกสอง กูบอกแล้วอย่าให้กูข้างไอ้เหี้ย เฮ้ยอ้วนบอกพิกัดดิ
กูโดนถูก
อยู่ไหนกันน่าโหลอาชนะ
ไอ้ผมไม่ได้บูลลี่นะว่ามันอ้วนนะว่าผมแค่อ่านชื่อมันนะ
อยู่ไหนกันจ๊ะ
เห็นป่ะอ้วนผิวอ่ะ ผมแค่อ่านชื่อเขาเฉยๆนะ
หายโอ้โห ตายไอโกโจล่วงไอโกโจทะ
โกโจทำอะไรหน่อยดิเฮ้ย สวย มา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  เหมือนผมจะเจอหรือเปล่า เออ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 
มึงจะงัดเหรอพวกกูมีกี่ตัวฮะมึงงัดเหรอ
หาก่อนนะครับ เฮ้ยสไน ที่ไหนวะ โอ้ยเฮียเต็มเลย ใส่กูหนีก่อนแล้วกัน ผมหาสุดสวยผมกัน เฮ้ยสุดสวยกูไปไหนวะ
โอโจอยู่ไหนเราอยู่ไหน ฮัลโหลอยู่ไหนจ๊ะ
ไอ้เฮียสุดสวยกูหายอ๋อกูเจอแล้วเจอสุดสวยกูแล้ว
อยู่บ้านครับ
อ๋ออยู่บ้านเลยเหรอ
ได้ครับว่ามึงจะให้กูเล่นเกมหน้าบ้านก็เท่เกิน
ลาเฟิร์นถอยมาลาเฟิร์นลาเฟิร์นถอยมาลาเฟิร์น
กูถามโกโจกูไม่ได้ถามมึงไอ้อ้วน
โอ้ยโอ้ยมืดเติบมืดเติบไอ้เหี้ย
อ๋อโอเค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 ขอโทษทีแล้วกัน
ลาเฟิร์นมันไปลุมลาเฟิร์นนั่นน่ะ
ขอจัดสุดสวยผมก่อนนะครับ
ฮัลโหลโจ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 ตีแขนอ้วนไปหน่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อ่าเดี๋ยวตายค่อยก็ตีก็ได้เกินไปก็ตี ไอ้อาเซนะเจอแล้วกูเจอรับเปิดแล้ว
มาเฮ้ย ล่าปาร์ตี้เหรอแตกข้างหลังใช่ไหมข้างหลังใช่ไหม
นี่นี่ต้นไม้ต้นไม้เจอต้นไม้
มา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 มึงมานี่มะลุมคิวกันมาเลย
ไอ้เหี้ยไปกูว่าตายแน่เลยเพื่อน
มันมีมันมี sniper มันมี sniper คอยควบคุม
sniper เหรอ
มันมี sniper
มันมี sniper คอย control
อ้าวไอ้
ไอ้เหี้ย
ต้องทะลวง
สัตว์มึงยิงหีกูเหรอฮะมึงพวกมึงยิงหีกูเห
ยากแล้วป่ะ
อ้า
รอ
โอ้โห
เราต้องทะลวงยังไม่หยุดยั้ง
<laughs> ตายนะกูบอกเลย
เฮ้ยเขาตัวไม่ถึงเลย
ไอ้เหี้ยเข้ายากอย่างวะ
รู้จักองค์เครือรักพิทักษ์หีเปล่าวะเออ
<laughs>
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจะทะลวงไปหาหี
โอ้โห เฮ้ยมึงสุดยอดว่ะ
เออมึงวิ่งมามึงมามึงมาไอ้คน
ไอ้เหี้ยแต่
เป้าหมายไปผู้โหเฮียซ้ายขวาหน้าดักเลยอันเดนัสเอาวะ
ทรยศไอ้เวร
โอ้ย
เฮ้ยกูเจอแล้วกูขอตัด
ไอ้เหี้ยน้องเข้ามา
ไปแล้ว
สวยสวยสวย
คนเดียวมึงก็ไปลุมน้องเขา
นะ
โอ้ยเรียกน้องเขาเป็นรุ่นพี่กูแล้วมั้งนั่น
<laughs> เอายิงกูไหม
แม่งตอนเขาตอนเขาแล้วสตรีมเมอร์ดังๆอะกูยังนักปั่นกระเจี๊ยบเกี่ยวกับฝรั่งอยู่เลย
แท็ก <laughs> เอาอ้วนไม่เอา
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยไอ้โจโจ้มึงตีลูกแกกูไปดิมึงลูกแกกูเละเลยอ่ะ
<laughs> เฮ้ยเขาอยู่ไหนแล้ววะหาดิ
ตายแล้วตายเกิดกำลังเกิดไหม
เออข้างในมันอยู่ภาคไหนของโลกกันบ้างวะน่ะ
โจโจ้โจโจ้ตีอ่าตีเลขที่อะไรวะ
อยู่ไหนแล้ววะ ต้องหานะครับตอนนี้
บิ๊กบอสหน่อยบิ๊กบอสสิบหกแถวแรกอ่ะ
เมือง เมืองก็มีให้เล่นเสร็จไม่เล่น
เออ
บิ๊กบอส
เฮ้ยกูเจอกูเจอแต่มันไกลเกินเอื้อมมือกูอ่ะ
บิ๊กบอสเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะพาอาเซนะไปทำคลิปเอง
สวยสวยวิ่งเลย เจอแล้ว
อันนั้นองครักษ์พิทักษ์ที่มึงเจอองครักษ์พิทักษ์
โกโจสไนแตกตรงไหนวะโกโจ
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเราเพื่อนจะคนตาย
อ้าว
ไอ้เหี้ยกูควร เอากูโจกูแตกอะผ่อนจัด
เดี๋ยวเราก่อนน้องก่อนเราก่อน
เฮ้ยอย่ายิงกูเลยกูขอร้องอ่ะ
ราคามาเก็ตราคามาเก็ต
อย่ายิงกูเลยเพื่อน
เจอแล้วเจอแล้ว
กูหาก่อนไปแล้ว
ไปเลโกเลโกเดี๋ยวควักโทรให้
สวยสวย เป้าหมายไปพุ่งชนเว้ยคาราบาวแดง
เฮ้ยมันยิงมันยิงทะลุกูไปโดนอาซินะได้ไงวะ
กูเจอแล้ว
ไอ้ที่แม่งล็อกเป้าแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
มาแล้วลูกพี่
ไปปะ
สวยสวย
แน่นอนธรรมดา
เฮ้ยองครักษ์ไม่ทำงานเลยวะ
เออองค์รักษ์ก็จะกระจายไง
<laughs>
เปล่าหรอกไอ้เหี้ยราชินีแม่งโซนไอ้เหี้ยเดินไปนู่นเดินไปนี่
ขำๆนะครับทุกคนอย่าไปซีเรียสกันนะ ไอ้ชิ้นเนี่ยกูไม่ไหวกับมันละ หลายหลายเทื่อแล้วหลายเทื่อแล้ว อุ้ย ไอ้เหี้ยอ้วนผิวกูดับ ครับ ตับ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  มึงอะไรเทื่อละ ปล่อยไปแล้ว อุ้ยโอ้โห แต่สไนเหมือนจะยิงหัวผมไหมเอ้ยอ่า <laughs> เฮียเอากู หัวร้อนแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย แต่เขาไม่น่าหัวร้อนหรอกนะ ดูจากสเต็ปละ แต่ผมเสียงเห็นเสียงแถวนี้นะครับ ครับ เราต้องดักเขานะงานนี้ ไม่ใช่นะ เขาน่าจะเกิดฝั่งนี้นะครับไม่ใช่อีก ฝั่งไหนหรอวะ น่าจะอยู่อีกฝั่งแล้วมั้ง หาก่อนหาก่อน
มัน
ยังเดือด
ตั้งโล่เลยมา
ฝั่งนี้ก็ไม่ใช่นะครับน่าจะอยู่เอ่อหลัง
ตั้งโล่ก่อน
หลังนู่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรหลังตึกใหญ่นะ ภารกิจล่าสาวน้อยนะครับ
มึงไม่มีกูเดิมพันแบบ
เย้เอาเขาตายอีกแล้วโอ้
ผมไม่เจอลาเฟิร์นอีกเลยหลังจากอสุนาฆ่าตายจากครั้งนั้น
เอา ไอ้เหี้ย
ก็ไม่ได้เจอหน้าลาเฟิร์นอีกต่อไป
<coughs> เอาหาก่อน เราต้องทำการหาโอ้ถ้าแอดมินให้เดฟกูมานะบอกเลย งานเนี้ยสนุกกว่าเดิม
ทำไมไม่กล้างั้นน่ะ
มันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นแหละไม่น่าเกิดฝั่งนี้แล้วนะครับ
โอ้โหมึงยืนอยู่ข้างบนขนาดนั้นยิงกูไม่โดนหัวกูจะไม่แปลกใจเลยถ้ามา
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ชัวร์เลย ไอ้คนนั้นชัวร์
ฮะอะไรไอ้ท่าหมานะ
ไอ้ยกูเจอแล้วซ้ายมือเพื่อนสายตากูดี
แม่มาใหม่ดิโกโจมาใหม่ดิมึงอยู่บนหัวกูอะ
สายตากูดีสายตากูดี เฮ้ย
มึงอยู่บนหัวกูกูโดนหัวกูก็ไม่แปลกใจเลย
เออใคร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 เฮียใครมาล้วง
สวยสวยสวยอ้วนสวย
เฮียมึงก็เล่นมุม
ไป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 
สายตากูดีสายตากูดี
กูหามุมไม่ได้กูมึงยิงกูแล้วอะให้กูทำไงอะ
ตรงนั้นตีนเยอะมากเลยนะ
เออว่ะจะไปไงอะ
ไปมึงไปมึงเอาไปเสิร์ฟเลยนะ
จะไปไม่ได้ด้วย
ไปหลังเข้าหลังเข้า
อย่าไปกลัวอ้วน โอ้แตก
โอ้ยหลัง
เดี๋ยวผมลองเอาสไนมานะครับสักสักกระบอกแล้วกัน กูเจอแล้วเป้าหมายที่จริงใจกู
ว่าครับพี่
ขออนุญาตเลยนะครับสไนผมบอกเลย
มึงเล่นทนายแถวไหนวะเฮ้ยกูโดนยิงตลอดเลยเนี่ย
กูก็แตกแล้วพี่สไน
ผมบอกเลย กูแตกแน่ งานนี้กูแตกแน่ กูขอแค่ลาเฟิร์น กูขอแค่ลาเฟิร์นคนเดียว
ครับไหน
กูขอแค่ลาเฟิร์นคนเดียว
ยิงสตรีมเมอร์นะครับ
อีกเม็ดเดียว
โอ้
นี่ไง
เอ้ย โอ้ย ใครเนี่ย โอ้ใจเย็นเนาะ
ได้แล้ว พอแล้ว พอใจแล้ว พอใจแล้ว
รู้จักรู้หลักแล้วต้องผมว่า ไอ้โดเฮ้ยใครก็ได้เอาสไนอาร์นาดิแล้วกูไปเก็บดิ
พอใจแล้วพอใจแล้ว
อาร์เจน่าหลังอาร์เจน่าหลัง
โจโจที่
พอใจแล้ว พอใจแล้ว มา ไอสัตว์ งานนี้ ตายตาหลับแล้วเว้ย สไนกระบอกเดียวคุ้มแล้ว
โอ้ยมึงให้กูปั๊มเลือดบ้างได้ไหม
ไอ้เหี้ยยิงสไนไม่เป็นซะด้วย
โอ้โจโจ้โจโจ้ตีลูกแคนใหม่ๆทีดิ
เฮ้ย ยิงยากจังวะ
แคนแคนผมเลขพวกแถวแรกอ่ะ
โจโจตีเลขห้ากับสิบอ่ะ
โอ้ กูดับแน่นอน
เลขห้ากับสิบผมอ่ะ
ไอ้เชี่ยตายสองไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ยมาดิไอ้สัตว์
เนาะปาปืนนี่ลำบากเนาะ
แค่บักแค่บัก
มาดิ กูมีโอคารักเว้ย ขอแค่สไนอย่ายิงกูพอ
โจโจตีคูเปอร์หน่อย
โอคารักซ้ายมือ
คูเปอร์เรียกสิ อะไรอะคุณนะเอาดิ
โอ้ สวย
แต่
แล้วกดตี
เอา
เฮีย
เอามันเอาทนายมาให้เว้ย
และกู
ใช่เหรอ สวยดิ นี่ไง เอาไปก่อนหนึ่งดอก
โอ้อาซินาได้ช่วยชีวิตอ้วนไปไอ้โจมีบุญจะบวชให้
สวยสวยสวยอ้วน สวย
ถ้านับถือศาสนาคริสต์แต่นี่ไม่น่าได้บวชหรอก
เอา
ฮะ
คืออะไรเนี่ย
เวลามาแหละ
แต่เปล่า
เฮ้ย เขาไปไหนแล้ววะ หาดิ
สองวันแล้ว
อ้าววาร์ปดิเฮียรอเฮียอะไร
เขากระทืบความทิ้งมาแล้ว
เอา
มาแล้วนะอาชนะหลัง
<laughs> ไหน เฮ้ย อย่าไปกลัวมีองครักษ์
เปอร์คูเปอร์ที่เฮ้ยอย่าอย่ายิงอย่ายิงคูเปอร์แทนกูแทนกู
ไม่ได้
นี่ไง
เฮ้ยอ้าวแตกได้เฮีย
ไว้โอ้ยเยี่ยมีบุญจะบวชให้เลย
เฮ้ยหลังเข้าเพื่อน ใครอะ
โจโจตี้โจตี้ตี้คูเปอร์หน่อยเลขสิ
เอฟเคอยู่ฝั่งนู้นไงเฮีย
ตายตายตาย
ยังไงวะ อุ้ย
ตายตาย
<laughs> มาดิสัตว์
โจตีคูเปอร์หน่อยอย่าไปคูเปอร์คูเปอร์เพื่อนกู
<laughs> ทำอะไรกูไว้เยอะไอสัตว์ กูบอกเลย สไนกูอะโนหนึ่งเว้ย เพราะว่ามีมีคนเดียว
แตกแตก โจตีสิบหน่อยโจ
โจ้กูโดน
เฮ้ยไอเชี่ยควันมันเยอะจังวะ เราต้องย้ายจุดบ้างแล้วนะครับ
ไล่
มาดิแคนพวกกูเยอะเว้ย
วัดอยู่ไหน
รอแก้แค้นโกโจมันยี่สิบปีแล้ว
บอกเลย
โดนแน่ครับ
ตัวนั้นหนึ่งเว้ยอีกนัดเดียวเพื่อน อีกนัดเดียวเพื่อน
เอาเฮ้ยมาช่วยโจโจก็โจโจบอกตั้งแต่กำลังเพิ่ม
แต่
เฮ้ยมันจะดันจริงเหรอวะ
ตั้งแต่กำลัง ไอ้ครับจริงครับตีคนเยอะไม่คุ้มมาไป
โอ้ยยิงไม่ตายทีไอ้เหี้ย
แต่
สวยสวยสวย
ใครไหวครับวันนี้
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะล่าผู้หญิงคนเดียวนะครับ
เอา
เกิดแต่สาเหตุผีไม่ปรากฏก่อน
เอากูตายไอ้เหี้ยซ้ายมือโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับใครที่ชอบเนี่ยก็
อ้าวเฮ้ย
ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับว่าจะมีคลิปอะไรต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
พี่ทักกูหลับไปแล้ว